สวัสดีค่ะ วันสุขสันต์วันอาทิตย์นะคะ จิตแจ่มใสทุกคนมีความสุขแฮปปี้หลายๆคนก็เป็นวันพักผ่อนนะคะ ปาริตาก็เหมือนกัน เมื่อวานทำงาน วันนี้หยุด1วันนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะ เป็นมนุษย์ งานประจำอะ มีงานประจำนะคะ แล้วก็ ต้อง ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลลูกด้วยนะคะ น้องวีพิงกำลังนั่งวาดภาพ นั่งระบายสี เมื่อกี้เป็นกิจกรรมร่วมกันนะคะ เขาชอบวง BTS วง Blackpink อะไรอย่างเงี้ย กิจกรรมของลูกน้อย <laughs> นะคะ นั่งอยู่ข้างๆ แล้วก็กำลังระบายสี นะคะ ก็ดีกว่าดูโทรศัพท์เนาะ เด็กน้อยสมัยนี้ โอ้อาจจะมีแสงบ้างนะคะ คือวันนี้ปริตาออกไปข้างนอกไปโบสถ์นะคะ ไปทำกิจกรรมหลายๆอย่าง ไปโบสถ์ไปหาซื้อของไป ล้างรถทำความสะอาดน้องโชคดีนะคะ เพราะว่าเราใช้เขามาอาทิตย์2อาทิตย์แล้วที่เราไม่ได้ ล้างสีล้างฝุ่นดูดฝุ่นอะไรให้เขาเลยนะคะ คือทุกสรรพสิ่งนะคะ ทุกสรรพสิ่งที่ เราได้ ใช้บริการจากเขาทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุนเกื้อกูลเรานะคะ ทั้งแสงสว่างทั้งบ้านที่พักอาศัยของเรา ร่างกายของเราโดยเฉพาะร่างกายของเรา ตั้งแต่เส้นผมสมองหน้าตานะคะ ผิวพรรณหรืออะไรก็ตามทุกส่วนอวัยวะร่างกายของเรานะคะ สำคัญสุด ถ้าไม่มีตัวเราก็ไม่มีชีวิต ก็ไม่มีตัวเราที่นั่งพูดอยู่ตอนนี้นะคะ แสงอาจจะเงาหรือเปล่า เพราะเป็นแสงไฟจากข้างหลัง นะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุนเกื้อกูลพวกเรานะคะ แต่ก่อนปริตาไม่เคยสำนึกรู้คุณต่อสิ่งที่เราได้รับ ต่อสิ่งที่เราแบบได้รับความช่วยเหลือ หลายๆครั้งแต่ว่าเราขอบคุณคนอื่นว่าบางทีคนอื่นแบบ ให้สิ่งของกับเราให้เงินให้ทองให้ ความรักหรือว่าให้อะไรก็ตามนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นสิ่งของเนาะเราก็จะดีใจเราก็จะขอบคุณ แต่สิ่งอื่นใดจิตวิญญาณของเรา จิตใจของเราที่เขาอยู่กับเราอะค่ะ มาตั้งแต่เกิดหรือว่าจิตวิญญาณเนี่ยตั้งแต่ก่อนเกิดด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ร่างกายของเราที่แข็งแรง ลมหายใจ นะคะ ปากพูดออกมาก็มีเสียง ตาก็มองเห็น คือทุกๆวันตื่นขึ้นมาปริตาจะเขียนขอบคุณ แล้วก็ นั่งสมาธิ แล้วก็รู้สึกขอบคุณร่างกายมากๆนะคะ หลังจากที่ได้ศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูด เรียนเองนะคะ เรียนเอง เมื่อเรียนปริตาชอบ เพราะว่ามันทำให้เรามีความสุขนะ มีความสุข มีพลังใจ มีแรงบันดาลใจ มีสิ่งที่แบบว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงให้เรามีความสุขมากขึ้น ให้ชีวิตของเราดีขึ้นเรื่อยๆ ปริตาก็เลยแบบ ศึกษานะคะ ศึกษาฟัง จาก YouTube อ่านหนังสือ หรือเข้าเรียนตามคอร์สอะไรเงี้ย แต่เข้าเรียนจริงๆ 3 ครั้งนะคะ แต่ก็ณตอนนั้นคือแบบมันฮึกเหิมตอนแรก ใจมันตอนแรกมันแบบ ตื่นเต้น แต่หลังจากออกจากคอร์ส ออกจากก็มันก็เหมือนเดิม ซึ่งปริตาก็เลยมาสังเกตตัวเองว่า สิ่งไหนก็ตามที่เราเรียนรู้มา ไม่ว่าเรื่อง กฎแรงดึงดูด ไม่ว่าเรื่องการงานหรือว่าความรู้ต่างๆ หรือสิ่งต่างๆนะคะ บางทีเราอาจจะเป็นเพียงแค่คิด ความคิดนะคะ เมื่อมันอยู่ในหัวมันเราอาจจะลืมนะคะ แต่เป็นภาพเราอาจจะจำ ยิ่งการกระทำมันจะทำให้เราเข้าใจ ปริตาก็เลยเป็นคนที่แบบว่าโชคดีค่ะ เมื่อเราได้ฟังสิ่งไหน เราอยากเปลี่ยนแปลงอะไร เราอยากทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขมากขึ้น มีรอยยิ้มให้กับตัวเองมากขึ้น แม้จะเจอปัญหา แม้จะเจอความทุกข์ เพื่อนหลายๆคนนะคะ อาจจะเจอ ชีวิตคล้ายๆกัน ความทุกข์คล้ายๆกัน หรืออะไรก็ตามที่คิดว่าเป็นอุปสรรคต่อชีวิตของเราในการดำเนินชีวิต บางคนแค่แบบว่าฝนตกก็เป็นทุกข์แล้ว แดดออกก็เป็นทุกข์แล้ว หรืออะไรก็ตาม แต่ก่อนปริตาเป็น โอ๊ยฝนตกแบบบ่น พร่ำบ่น บอกว่าเอออย่างงู้นอย่างงี้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ ความคิดมันเปลี่ยน ความรู้สึกเปลี่ยน การกระทำเราก็เปลี่ยน มันมีความสุข มากขึ้นกับทุกกิจกรรมกับทุกเหตุการณ์ที่เราได้รับนะคะ มองบวกมากขึ้น เปลี่ยนท่าทีที่เราแสดงออกต่อเหตุการณ์นะคะ การตีความหมาย ฝนตก ก็ดี เป็นโอกาสดี คือเมื่อตะกี้ปริตาไปล้างรถมา แล้วก็แวะไปซื้อของ แล้วก็เข้าบ้านนะคะ แวะไปซื้อของแล้วก็เข้าบ้าน หลังจากนั้นก็คือแบบ ถึงบ้านพอดีพอดีโชคดีแบบขอบคุณพระพิรุณมาก ฝนตก ถ้าไม่งั้น ช่วงระหว่างที่การไปซื้อของจอดซื้อของข้างนอก มันโล่งเนาะมันไม่ได้ ในห้างมันไม่มีที่ปิดรถ ถ้าเจาะฝนตกก่อนหน้านั้น รถเพิ่งล้างมาก็คงแบบว่า <laughs> เนาะมันเปียกอะ่ะ เราก็จะบ่นอีก แล้วก็มาถึงบ้านโอ้โชคดีมากๆ ขอบคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนสนับสนุนเรา บางอย่างเราทำให้ความคิดเราเปลี่ยนไป เราก็มองเหตุการณ์สิ่งต่างๆทำให้เรามีความสุขมากขึ้น มีรอยยิ้มกับตัวเองมากขึ้นนะคะ วันนี้ยิ่งน้องพิงให้คุณแม่วาดรูปให้นะคะ ทำให้ปริตามองว่าสิ่งต่างๆบางทีเราปริตาวาดไม่ค่อยเป็นเลยนะคะ แต่ก่อนอะ ศิลปะหรอได้6ได้5เต็ม10อะไรเงี้ย ซึ่งจะถนัดพวก คณิตศาสตร์ พวกวิทย์ พวกอะไรมากกว่านะคะ คือ ศิลปะนี่ไม่มีแบบไม่มีศิลป์อะเป็นคนที่ไม่มีศิลปะ ก็เลยแบบได้คะแนนอย่างนั้น แต่ว่าด้วยความที่เราพยายามที่จะตั้งใจนะคะ ตั้งใจมีสมาธิสนุกไปกับเขา เพราะว่าน้องพิงก็บอกว่าแม่อยากให้แม่วาดให้ หลังจากวาดเนี่ยค่ะ น้องพิงก็มานั่งระบายสีอยู่ข้างๆเนี้ยนะคะ ก็ทำกิจกรรมของเขาไป ปริตาก็ ขอบใจน้องพิงพิงที่ให้แม่ฝึกปรือ นะคะ ใช่ไหมลูก ให้แม่ฝึกปรือในการที่จะ ดูภาพแล้วก็ลงมือทำ ฝึกสมาธินะคะ ฝึกสมาธิตัวเอง เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนั้นปริตาอยากอ่านหนังสือหรืออยากดู มือถือ นะคะ แต่เราก็ต้องมีกิจกรรมรีแลกซ์แบบนี้ด้วย เพื่อตัวเราเองแล้วก็เพื่อลูกด้วยนะคะ เพื่อ เราไม่ใช่เอาแต่ความสุขของตัวเองเนาะเราก็ต้องความสุขของคนอื่นด้วย เราก็ต้องแบ่งปัน
เสร็จแล้ว
ว้าว เราก็ต้องแบ่งปันความสุขไปยังคนอื่นๆด้วยนะคะ โอเค นี่นะคะผลงานเนี่ยนะคะอันนี้ปริตาวาดทั้งหมดเลย น่ารักไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ดูแบบจาก YouTube นะ โอ้โห น้องพิงระบายสีน่ารักมาก เขาชอบ BTS อะค่ะ วง BTS วง นักร้องของเกาหลี นะคะ น้องพิงก็ให้คุณแม่วาด ถ้าเป็นการ์ตูนแบบนี้ สติกเกอร์อะไรแบบนี้ คุณแม่พอวาดได้ นะคะ โอเค เก่งมาก
แล้วก็จะมีโชว์อีก
จะมีโชว์อีกนะคะ วันนี้ปริตาจะมาแบ่งปันนะคะในเรื่องของ การที่เราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ เราต้องมีวิธีการใหม่ๆ ด้วยนะคะ ไม่ใช่อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ แต่วิธีการเดิม หลายๆครั้งคือไอน์สไตน์นะคะที่พูดว่ามีแต่เพียงคนโง่เท่านั้นที่อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ แต่ใช้วิธีการ เดิมๆนะคะ <laughs> เสียงโทรศัพท์ร่วง ปริตาก็เลยแบบ จะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณสำหรับสมาชิกที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ปริตาก็ไม่
อันนี้เขียนว่า Blackpink นะคะ
แบ็คพิงค์เหรอคะลูกโอเค
แต่มันจะกลับหัว
แบ็คพิงค์กับ BTS นะคะ มองไม่เห็น
มันก็กลับหัวเหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้มันก็กลับหัวเหมือนเดิม
ไม่เป็นไร เค้กของแบ็คพิงค์
BTS จะดู แล้วก็
ไอ
BT
ติมไอศครีม
ของ แล้วก็เขียนว่า BTS ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น Blackpink อันนี้มันเขียนว่า Black แล้วก็ใส่สีดำไป Pink ก็ใส่สีชมพูลงไป แล้วก็สลับกัน Black มีตรงนี้
ใช่ น้องผิงชอบอันไหนที่ไม่ อะไรเขาเรียกว่าอะไร คือคุณแม่ก็จะพยายามที่ส่งเสริมให้น้องมีสมาธินะคะ ในเรื่องของ ศิลปะเนี่ย
ตอนแรกอะ ตอนเมื่อเช้านะคะ จะคุณแม่จะวาดอันนี้ให้ แล้วก็อันนี้ให้ แล้วก็อุ๋งอุ๋งให้ แล้วก็ไอติม แล้วก็
เมื่อกี้นะลูกเนาะ
ยาว ดึกมาก็มา
ดึกแล้วเหรอลูกเนี่ย
ไม่ดึกก็คือ
<laughs> 6:30ประมาณ 6 โมง
ก็ มืด
มืดแล้วเนาะ
ก็แม่ก็มาวาดอันนี้ให้ อันนี้แม่วาดตัวแรก น่ารักมาก
โอ้โห thank you so much
ซึ่งก็มีพี่จีนแล้วก็ พี่วี
ขอบใจหลายเด้อ
แล้วก็จีมิน แล้วก็ จองกุ๊ก อันนี้ก็จะไม่มีตัวตน
อืม อืม
นะแล้วก็เจโฮป แล้วก็ชูกะ RM
อืม โอเค
พี่วีจำไม่ได้รีวิวอะไรใช่ไหม
ได้ได้ไม่เป็นไรลูกซ้ำก็ไม่เป็นไรอืม
ดูรอยพับ รอยพับ
อืม
เยอะมากๆ เพราะว่าเราจะพับแบบเล็กๆเท่านี้ โอเค เดี๋ยวเราจะพับให้ดูนะ เริ่มจากการพับแบบนี้ มันก็จะเห็นแบบนี้นะ ก็
อ่า
เป็นพับนี่ มันก็จะมีรอยพับตามรอยนี้เลย นี่ มันก็จะได้เป็นอย่างนี้แล้วก็
อันนี้คือสิ่งที่สร้างสรรค์ตัวเองนะคะ
หุบเข้า
อันไหนที่เป็นความคิดไอเดียน้องพิงพิงคุณแม่ปล่อยค่ะ
แล้วก็จะมาเจอตรงนี้แล้วก็นี่
ให้เขามีไอเดียของเขา
แล้วก็ นี่เห็นไหม มันจะมีอันนี้แล้วก็เราก็พับลงไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรอยแล้วก็พับลงมา นี่ได้แล้ว
อืม อันนี้ผมน้องพิงพิงขึ้นเยอะมาก
ใช่
นะคะ ขึ้นเยอะมาก
รูปผม
ลูกผมขึ้นเยอะมาก น้องใช้อันไหนนะลูกยาสระผมอะไรนะ
ยาสระปกติหนูจะใช้เป็นสีฟ้า
สีฟ้าเหรอคะ อันนี้
ใช่เพราะว่ามันวางใกล้ที่สุด
<laughs> มันวางใกล้ที่สุด สีฟ้าสุดได้มีเนาะ อื สูตรใบหมี่
ถ้าเราจะพับตามมันนี้นะคะ
ลูกผม
แล้วก็พับตามอันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราต้องถอดอันนี้ก่อน เอาแกะอันนี้ออกมา แล้วก็เอากระดาษแผ่นนี้นะคะ เหยียบลงไปด้วย แล้วก็พับตามรอยนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ต้อง
แชมพูสมุนไพร 4YL นะคะ สมุนไพรต้มสดปริตาชอบมากๆ ใช้แล้วผมนิ่มแล้วก็ผมมีน้ำหนักนะคะ ผมสลวยขึ้น ค่ะ
สลวยสวยเก๋
สลวยสวยเก๋ ไม่ได้มาขายของนะ <laughs> ไม่ได้มาขายของ แต่ก็แอบนิดๆ <laughs> แอบนิดๆ โอเคนะลูกนะ เดี๋ยวแม่พูดต่อ
โอเค
ค่ะ เมื่อที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลง อะไรใหม่ๆหรือต้องการผลลัพธ์ใหม่ๆ
ลุก
เราก็ต้องลงมือทำ ลงมือ
โอเค
อันดับแรก
พร้อม
ปรารถนาก่อน ปรารถนาในผลลัพธ์ นะคะ อันที่สอง คิดหาวิธีการว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะคะ จึงจะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ คือปริตา ไปข้างนอกก็จริง แต่ปริตาไม่มีเวลาที่จะเอาบรรยากาศแบบ ธรรมชาติสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนเมื่อเช้าไปโบสถ์มานะคะ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ 7 โมง แล้วก็หลัง 7 โมง 8 โมงนะคะ มันจะเงียบสงบ วันนี้รู้สึกแบบใจเราสงบมากๆที่ไปโบสถ์นะคะ แต่ปริตาน่ะ แบตโทรศัพท์มัน แบตโทรศัพท์มัน นิดเดียวอะค่ะ ก็เลยไม่ได้บันทึกกล้อง อันนี้เป็นกล้องแท็บเล็ต แล้วทีนี้ แสง ของกล้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ค่อยชัด ปริตาก็เลย นะคะ ยังไงก็ถือว่าบ้านเรานี่แหละมีพลังงานดีๆอยู่มากมายนะคะ ปริตาขอส่งต่อพลังงานดีๆมากกว่านะคะ คืออยากจะให้เอาบรรยากาศสวยๆข้างนอก ปริตาชอบสีเขียว ชอบแบบ ธรรมชาติ ต้นไม้ดอกไม้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ในเมื่อเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันถ่ายคลิปวิดีโอ ทำคลิปวิดีโอณตอนนั้นไม่ได้ ปริตาก็เลยโอเค ถือว่าบ้านเรานี่แหละค่ะ คือสวรรค์ คือสวรรค์ คือความสุขและก็เลยมาบันทึกคลิปวิดีโอที่บ้านดีกว่านะคะ ก็ ต่อนะคะ ต่ออะไร <laughs> อ๋อ พูดถึงเรื่องของ เมื่อเราปรารถนาผลลัพธ์ใหม่ๆ เราก็ต้องทำวิธีการใหม่ๆนะคะ ปริตาก็เลยบอกว่า มี ช่วงที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่เด็กน้อยเปิดเทอมเนาะ ปริตาก็ไปส่งลูกสาว แล้วก็ที่โรงเรียน แล้วก็ไปส่งตัวเองที่ทำงาน นะคะ แล้วมันรถติดมากๆค่ะ รถติดมากๆก็ทำให้เราอะ ไปทำงานสาย แล้วสายก็สายแบบ สายจริงๆอะ บางทีก็เกือบ9โมง มีวันหนึ่งฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักมากยิ่งรถติดเรื่องอะไรเงี้ย 9 โมงเกือบครึ่งค่ะ ต้องได้เวลาพักร้อนฉุกเฉินครึ่งวันเลยอย่างเงี้ย วันนั้นนะ จำได้ว่าวันที่1กันยา นะคะ ก็เลย ก็คิดอยู่นะคะ ก็คิดเกรงใจที่ทำงาน เกรงใจเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วอีกอย่างเราเป็นเหมือนหัวหน้า แล้วเราจะไปสายทุกๆวัน มันก็คงไม่เหมาะ แล้วก็คงแบบเราก็รู้สึกไม่ดี รู้สึก เครียดแล้วก็กังวล แต่ใจหนึ่งเราก็ห่วงลูกนะคะ ห่วงลูก ห่วงป้าที่ต้องไปส่งลูกสาวตอนเช้าอะไรเงี้ย ก็เลย ยัง มีอยู่ในหัว ความคิดมีอยู่ในหัวนะคะ แต่พอดี เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เจ้านายนะคะ ก็เลยแบบว่า เธอลองหาวิธีไหมนะคะ ต้องขอบคุณเจ้านาย ขอบคุณเสียงเทวดาที่มาเตือนเรา ที่มาแนะนำเรานะคะ ปริตาก็เลยบอกว่า โอ้ คือตอนนั้นก็คือแบบว่าพูดกับเจ้านายว่า อย่างงู้นอย่างนี้ คือแบบว่าเรา ตื่นแต่เช้าแล้ว แต่ว่าก็รถอะไรเงี้ย แต่เราคิดว่าทางหนทางนั้นเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้ว วิธีการนั้นเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่เยี่ยมที่สุด แต่มันรถติดเนื่องจากตุดๆๆเนื่องจากจุดประสงค์อื่น หรือเนื่องจากสถานการณ์อื่นที่ทำให้เราไปทำงานสาย เราก็จะอ้างรถติด คือรถติดทุกที่มันมีทุกที่ เนาะ ในกรุงเทพอะ สังคมกรุงเทพ บรรยากาศกรุงเทพอะ ถ้าออกสายนิดนึงอะ แค่5นาที 10นาทีคุณก็ สายแบบ โคตรๆแล้วอะนะ ปริตาก็เลยแบบว่า ลองคุยกับป้าดูนะคะ ลองคุยกับคุณป้าดูที่ป้าเนาะที่ดูแลน้องพิงพิงที่ไปส่งน้องพิงพิง ที่เลี้ยงน้องพิงพิงนี่แหละ นั่งอยู่ตอนเนี้ย นั่ง ดูมือถืออยู่ นะคะ ปริตาก็เลยลองคุยกับป้า บอกว่า จะทำยังไงดี ป้าก็เลยว่ามี2วิธี คือวิธีการแรกนะคะ ถ้าไม่ผ่าน วิธีการแรกไม่ผ่าน แล้วค่อยจะไปวิธีการที่2 คือแผน2 แผนสำรองฉุกเฉินอันที่2นะคะ ก็เลยคิดกันว่า
ไดอารี่หนึ่ง
คือปกติอะ ปริตาตื่นขึ้นมา
ให้ป้าดูแล้วใช่ไหม
แล้วปริตาก็จะเป็นแบบมานั่งสมาธิ มาเขียนขอบคุณ แล้วก็จะลงไป
ความกับไดอารี่สอง
ตื่นเช้าก็จริง แต่นั่งสมาธิครึ่งชั่วโมง ประมาณ 20 กว่านาทีนะ ตั้งเวลาไว้แล้วก็เขียนขอบคุณ เขียนขอบคุณกว่าจะครบ10ข้ออย่างเงี้ย มันต้องบางทีแบบ ใช้เวลาค่ะ มันอินกับคำขอบคุณ บางทีก็ คิดไม่ออก บางทีก็มันซ้ำๆเดิมๆ บางทีมันก็ เนาะ เราก็เลยแบบ ใช้เวลาไปกับตรงนั้นเยอะ แล้วก็เผื่อจะลงนะคะ ก็ ตีห้าครึ่งหรือตีห้าสี่สิบห้าอะไรแบบเนี้ย ถึงเวลาน้องพิงจะตื่นแล้วอะไรเงี้ย นะคะ โอเคลูกสองเซต เมื่อกี้ที่คุณแม่ที่
ไดอารี่
น้องพิงพิงอะไดอารี่
ไดอารี่2หนูจะพับเหมือนกันกับไดอารี่1ไดอารี่1อยู่นี่
โอ้โห เป็นไดอารี่
ใช่
จินตนาการของเด็กนะคะจินตนาการ
ไดอารี่ 1มันจะแบบดูเฮ้ย ทำไมอันนี้มันดูแบบบางจังอันนี้มันดูหนาขึ้นอ่ะ มันมี2อันหรือเปล่า ก็ไม่มีนะ โอเคแล้วไปแต่มันก็หนาเหมือนกันนะ เนี่ยอันนี้รู้สึกเบากว่าไดอารี่1นะคะ
โอเคลูก อ่ะ
เก็บกล่องดินสอก่อน
ไดอารี่เขาจะเก็บเป็นไว้ ไดอารี่ <laughs> ไดอารี่ของเขา <laughs> แต่ไดอารี่ของเราจะเป็นการบันทึกนะ แต่อันนี้ของเขาเป็นบันทึกด้วยภาพ ว่าคุณแม่เขียนให้อะไรยังไง อันนี้ชิ้นที่หนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้ไดอารี่อันที่สองอะไรเงี้ยค่ะ น้องพิงจินตนาการของเขานะคะ ของเด็กๆน่ารัก นะคะ ก็ปริตาก็เลย เปลี่ยนนะคะ คือตื่นเท่าเดิมแหละ ตีสี่ครึ่ง ตีสี่ครึ่ง แล้วก็ถ้าตื่นได้เร็วกว่านั้น วันแรกๆ ด้วยความที่บอกว่าเรากลัวตื่นไม่ทันหรืออะไรไม่รู้ มันเครียด มันอะไร ไม่แน่ใจอยู่ในใจเราอะแหละเนาะ บางทีมันเครียดโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะว่าใจเราเครียดอยู่แล้วไงว่า มันไปไม่ทัน เราอยากหาวิธีการที่ใหม่ๆอะไรเงี้ย ปริตาก็เลยเมื่อคุยกับป้าได้แล้ว ปริตาก็เลยลองทำนะคะ วันแรกอะตื่นตีสามกว่าๆ <laughs> นะคะ ก็เลยลุกมาแล้วก็นั่งสมาธิหรืออะไรเงี้ย ให้เรียบร้อยทุกอย่าง ตีห้าสิบ ต้องลงไปอาบน้ำแล้ว ตีห้าครึ่งคุณป้าจะไปปลุกน้องพิงพิง ลงมาอาบน้ำ ซึ่งส่วนทางการปริตาก็อาบเสร็จพอดี แต่งตัวลงมาอะไรเงี้ย แล้วก็ออกวันแรกตีห้าสี่สิบห้า ไปส่งน้องพิงพิง 6โมง วันนั้นฝนตกด้วย โชคดีที่ฝนตกด้วยนะคะ ยิ่งถ้าฝนตกวันนั้น ถ้าปริตาไม่ได้เปลี่ยนวันนั้นนะ ไม่ได้ออกเช้าวันนั้นนะ มันยิ่งจะติดมากๆนะคะ ยิ่งจะติดมากๆ ฝนตกรถติดคู่กันมาก เผอิญวันนั้นเปลี่ยนวันแรก ฝนตก รถติด แต่ไปถึงที่ทำงานก่อน 8 โมง 2 นาที คือ 7 โมง 58 วันแรกนะคะ วันที่2 7 โมงครึ่งกว่าๆ 7 โมง 40 ไม่ใช่ครึ่งกว่าสิ 7 โมงประมาณ 45 วันที่3 7 โมงครึ่ง วันที่4 7 โมง 25 ยังไม่ถึง 7 โมงครึ่งเลย มีวันล่าสุด 7 โมง 15 ซึ่งแค่เราเปลี่ยนเวลาออกนิดเดียวนะคะ คือเราบริหารจัดการเวลาได้ ก็เลยคุยกับคุณป้าว่าวิธีการแรกเนี่ย น่าจะโอเคนะคะ เพราะว่าถ้าวิธีการแรกไม่ผ่าน วิธีการที่สอง คุณป้าต้องไปส่งน้องผิงนั่งแท็กซี่ไปกันเอง คือคิดไว้กันอย่างนั้นนะคะ แต่เมื่อเราไม่ย่อท้ออะ เราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนวิธีการเพื่อต้องการผลลัพธ์ใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง เราก็หาวิธีการพูดคุยกันนะคะ แล้วสุดท้ายเราก็ลงมือทำ แล้วมันเกิดผลลัพธ์ที่ดี ก็ขอบคุณเทวดานะคะ ขอบคุณตัวเราเอง ขอบคุณป้า ขอบคุณลูกสาว ที่ทำหน้าที่แต่ละคนอย่างดีเยี่ยม ทำให้เราแบบก้าวผ่านอุปสรรคเนาะ หลายๆคนคิดว่ามันเล็กน้อย แต่ของเรามันแบบ เราก็คิดว่ามันเป็นปัญหาสำหรับเราอะ หลายๆคนว่า โอ้ มันเป็นปัญหาเล็กน้อยเธอ ก็ให้ลูกตื่นแต่เช้าขึ้น หรือเธอไม่ต้องไปส่งหรืออะไรอย่างเงี้ย เธอก็ไม่ต้องไปส่งก็ได้หรืออะไร แต่เราสามารถที่จะแบบแฟร์ๆอะ เราไปส่งลูกได้ถึงโรงเรียนอย่างสบายๆนะคะ แล้วก็มีคุณป้าเฝ้าน้องผิงผิง อยู่จนถึงคุณป้าจะอยู่จนถึงลูกสาวน้องผิงผิงเนี่ยจะขึ้นห้องเรียนนะคะ ก็ประมาณ 6:45 น้องผิงจะต้องขึ้นไปเรียนคำสอน น้องเป็นคาทอลิกนะ นับถือศาสนาคริสต์ ต้องไปเรียนคำสอน เรียนทางศาสนาก่อนนะคะ เพื่อประมาณ 7:30 แล้วจะเข้าเรียนวิชาจริงๆ วิชาทางห้องเรียนนะคะ กับเพื่อนๆต่อไปนะคะ ก็น้องผิงก็สบายใจว่าตัวเองไปเช้า แล้วก็ทันเวลาได้กินข้าว มีเวลาทบทวนศัพท์ มีเวลาที่ไปเข้าห้องเรียนคำสอนทันเวลานะคะ เพราะว่าเพื่อนหลายๆคนของน้องผิงบอกว่าไปเรียนคำสอนไม่ทันนะคะ บางคนก็ไปถึง 7:30 8 โมงเขาเลิกเรียนแล้ว แล้วค่อยไปถึงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น้องผิงก็สบายใจ คุณแม่ไปทำงานเร็วนะคะ ถึงที่ทำงานทันเวลา คุณแม่ก็สบายใจถึงแม้ว่าปีนี้คงแบบ คือมันได้ใบเตือนหลายใบแล้ว <laughs> ไม่ได้โบนัสหรอก แต่เรานึกภูมิใจในตัวเองว่าสิ่งที่เราได้ทำ สิ่งที่เราได้เปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราปรารถนา แล้วเราลงมือทำทันทีที่จะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น ให้มีความสุขมากขึ้น ไม่ใช่แค่ความสุขต่อตนเอง ความสุขต่อลูก ความสุขต่อป้า ความสุขต่อผู้คนรอบข้างของเรานะคะ ภูมิใจนะคะ ปริตาภูมิใจ ในสิ่งที่ตัวเองได้ตัดสินใจและ พัฒนาตัวเองให้มี ความเก่งขึ้นในการตัดสินใจในการกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ นี่คือ ข้อแบ่งปันนะคะในการสรุปที่ว่า เราจะอยากปรารถนาผลลัพธ์ใหม่ๆ เราต้องเอาใจใส่ ในวิธีการค้นหาวิธีการใหม่ๆเหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้ 25 นาทีแล้ว น้องพิงพิงก็กำลังดูมือถือเสียงดังมากๆเลย ได้ยินเสียงแม่ไหมลูก ได้ยินเสียงแม่ไหม <laughs> ไม่ใช่
ไม่ยิน
น้องพิงเปิด ดูอะไรตลกอะไรเสียงดัง
สุภาพบุรุษสุดซอย
เอาสุภาพบุรุษสุดซอยพอดีเสียงดังอะลูก นะคะ ปริตาก็ขอส่งความสุขสำหรับเพื่อนๆนะคะ ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆนับถือ อวยพรนะคะ อวยพร เพื่อนๆและครอบครัวนะคะ ให้มีความสุข ให้มีความดีงาม ให้มีความโชคดีในทุกๆด้านในทุกๆวัน ตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ คือเมื่อปริตา แบบ ที่มาบันทึกคลิปวิดีโอเพื่อลงใน YouTube นะคะ ความรู้สึกว่า มันข้อมูลมันแม่นและมันไม่ตื่นเต้น เท่ากับที่เป็นแบบว่า อยู่ข้างนอกแล้วอาจจะเป็นเนาะพลังงานข้างนอกมันอาจจะเยอะอะ ทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะอาจจะเสียสมาธิบ้างทำให้เราแบบพูดตะกุกตะกักแต่อันนี้ความคิดมันแล่นความรู้สึกมันมาข้อมูลมาและเราก็สามารถที่จะแบ่งปันกับเพื่อนๆไปได้อย่าง สบายๆนะคะ ขอบคุณมากทำในสิ่งที่ดีงามและถูกต้องเสมอนะคะเพื่อนๆ จะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น ในทุกๆวันและทุกๆด้านค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ